มื้อนี้มานำเสนอเมนูต้มเป็ดสดร้อนร้อนจ้าพี่น้อง แซบๆอีกหนึ่งเมนูจ้า ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ใบหัวสิงไค พริกเผา หอมเผา ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดจ้า ปรุงรสเลย เกลือ ผงปรุงรส บักขามเปียก ผงนัว น้ำกระเทียมดองจ้า คนๆจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาไว้ให้เดือด เดือดแล้วเราก็เอาเป็ดที่เราสับไว้ลงไปเลยจ้า มื้อนี้เป็ดซื้อมาตัวละสามร้อยกว่าบาทจ้ะพี่น้อง ก็แบ่งได้เป็นสามส่วนจ้า นี่สิต้มส่วนหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกสองส่วนเอาไว้ต้มกินมื้อรุนจ้า เป็ดตัวใหญ่เติบอยู่ สุกเรียบร้อยจ้า ใส่ผักหอมบัวแล้วก็ผักหอมเปรย์ลงไปจ้า เพิ่มความหอมพร้อมเสิร์ฟจ้า ตักใบหัวสิงไคออกก่อน ต้มเป็ดนี่เป็นเมนูที่แซ่บที่สุดจ้ะพี่น้อง เป็นกับแกล้มช่วงปีใหม่ก็ได้จ้า ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้า ปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขจ้า สวัสดีจ้า